วันนี้จะพาทุกคนนะคะมาใช้ สอง AI ที่คุ้นเคยกันดีนะคะ ในการที่จะสร้างสไลด์พร้อมกับเนื้อหาภายในเวลาไม่กี่นาทีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Gemini Update หรือว่า Canva Update นะคะ รวมถึงวิธีการ Export ออกไปเป็นไฟล์ PowerPoint หรือใครอยากจะนำไฟล์ PowerPoint เข้ามาแก้ไขใน Canva จะทำได้ยังไงนะคะ ชมกันได้ในคลิปนี้ค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปกันนะคะ คุณน้ำก็อยากจะขอกำลังใจด้วยการกดติดตามช่อง DesignMeee ด้วยนะคะ หรือใครจะคอมเมนต์เนื้อหาที่คุณอยากเรียนรู้เพิ่มเติมไว้ได้นะคะ เพื่อที่คุณน้ำจะได้ทำคลิปนะคะ ออกมาให้กับทุกคนได้ชมกันค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ทุกคนจะได้เรียนรู้วิธีการใช้ AI ในการสร้างสไลด์พร้อมกับเนื้อหาภายในเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะคะ คุณน้ำก็จะแนะนำไว้ให้ทั้ง Gemini แล้วก็ Canva นะคะ รวมถึงวิธีการ Export ออกไปเป็นไฟล์ PowerPoint หรือการนำไฟล์ PowerPoint นะคะ เข้ามาตกแต่งต่อใน Canva จะทำได้ยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นสร้างสไลด์ใน Gemini กันก่อนดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะคุณน้ำอยู่ที่หน้า Home ของ Gemini นะคะ เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งเป็นตัวเวอร์ชั่นฟรีนะคะ อันดับแรกนะคะใน Gemini ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่เราใส่คำสั่งหรือว่า prompt เข้าไป อย่างของคุณน้ำเนี่ยจะใส่ว่าสร้างสไลด์เนื้อหานะคะ หรือใครจะพิมพ์ว่าสร้าง presentation สร้าง PowerPoint อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วระบุไปว่าเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร ถ้ากำหนดได้ว่าประมาณกี่ข้อหรือว่ากี่หน้าเนี่ยนะคะ จะยิ่งดีเลยนะคะ ในที่นี้คุณน้ำก็จะใส่ว่าให้สร้างสไลด์เนื้อหาเกี่ยวกับ สิบ เทคนิคพื้นฐานออกแบบสำหรับมือใหม่ หรือสำหรับ Design for Non-Designer นะคะ ประมาณ สิบถึง สิบห้า หน้า สไตล์โมเดิร์น โทนเทาดำเหลืองนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครเนี่ยมีโค้ดสีนะคะ ค่าสีของแบรนด์ตัวเองอยู่แล้วเนี่ย สามารถที่จะระบุโค้ดสีลงไปได้ด้วยนะคะ และขั้นตอนที่สำคัญนะคะ ก่อนที่จะกด Enter ไปเนี่ย ให้เรานะคะเข้ามาที่เครื่องมือแล้วเลือก Canvas ก่อนนะคะ ให้เลือกเป็น Canvas ก่อนเลย หลังจากนั้นก็กดส่งได้เลยค่ะ ระบบก็จะประมวลผล Presentation ของเราออกมาทางด้านขวานะคะ น่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม นาที อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความซับซ้อนของเนื้อหาของแต่ละคนด้วยนะคะ ของคุณน้ำก็ออกมาแล้วนะคะ เป็น สิบ เทคนิคออกแบบสำหรับมือใหม่แน่โอ้โห เรียกได้ว่าการจัด composition หน้าปกเนี่ยใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ลองไปดูกันในหน้าต่อๆไปนะ เนื้อหาต่างๆ สิบ เทคนิคพื้นฐานการออกแบบสำหรับคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยนะคะ เขาก็จะสรุปมาให้เรา สิบ ข้อ การทำซ้ำนะคะ balance white space ต่างๆ โอ้โห เรียกได้ว่าถ้าเกิดมองโดยภาพรวมของเนื้อหาเนี่ยคุณน้ำคิดว่าใช้ได้เลยนะคะ อันนี้คือหัวใจหลักพื้นฐานนะคะของการทำงานออกแบบเลยนะ ก็มาไล่ดูกันในส่วนของเนื้อหากันอีกทีหนึ่ง รวมถึงอันสุดท้ายนะเขาจบด้วย quote หรือว่าคำคม อันนี้จริงๆ ถ้าใครเนี่ยมีเนื้อหาอยู่แล้ว หรือว่าสิ่งที่ต้องมีใน presentation เนี่ย ก็สามารถที่จะระบุลงไปใน prompt ได้นะคะ ทีนี้หน้าสุดท้ายนะคะ เขาจบด้วย image source ด้วยนะว่าแบบรูปภาพประกอบเนี่ยได้มาจากแหล่งไหน อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยคุณน้ำมาเคยให้เขาทำ presentation แล้วก็กำหนดให้เขาหารูปภาพประกอบด้วย โดยให้มีซอสของรูปภาพด้วยนะคะ สไลด์ของคุณน้ำอันเนี้ยเลยมี image source นะคะ หรือว่าแหล่งของรูปภาพปรากฏขึ้นมาด้วย ถ้าเกิดของใครไม่มีเนี่ยสามารถที่จะระบุลงไปใน prompt ได้นะคะ แต่ว่าครูน้ำอยากจะแก้ไข presentation บางหน้าเนี่ยมันรวมกันอยู่ ก็เลยจะระบุไปว่าอยากให้แยกหัวข้อให้เป็นข้อละ หนึ่ง หน้า พร้อมกับภาพประกอบนั่นเองนะคะ เขาก็จะ process อีกสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ออกมาแล้วนะ เป็นหัวข้อละ หนึ่ง หน้าตามคำสั่งของเราเป๊ะเลยนะว่า Gemini เนี่ยนะคะเขาค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ตรงตามความต้องการของเรานะคะ แต่ว่าก็อาจจะมีบางภาพที่เราอาจจะต้องปรับปรุงเนี่ยนะคะ เราก็สามารถที่จะนำไปแก้ไขใน Canva ได้อีกด้วยนะ เดี๋ยวครูน้ำจะพาไปทำนะคะ โอเค นี่ก็เป็นภาพรวมของ Presentation ที่ได้นะคะจาก Gemini ในส่วนของการนำไฟล์ออกไปใช้งานนะคะ มีด้วยกัน สาม วิธีนะคะ ให้ทุกท่านมองไปที่ทางด้านขวาบน เอาส่วนพื้นฐานก่อนเลยนะคะ จะมีให้ดาวน์โหลดไฟล์ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดออกไปเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ได้นะคะ เพื่อดูข้อมูลหรือว่าเพื่อนำไป print out อันต่อมาเนี่ยนะคะจะเป็นการแชร์ลิงก์เหมือนกับที่ครูน้ำสอนในการใช้ Gemini ในการทำอินโฟกราฟิกเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะแชร์ลิงก์ง่ายๆแบบนี้เลย เวลาที่เราออกแบบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะ copy link เนี่ยส่งนะคะให้คนอื่นนะคะได้อย่างง่ายมากๆนะคะ ในส่วนของการแชร์ลิงก์และอีกวิธีหนึ่งที่หลายๆคนรออยู่นั่นก็คือการ export ออกไปเป็นไฟล์สไลด์ คลิกที่ปุ่มส่งออกเป็นสไลด์เลยนะคะ แน่นอนนะคะ Gemini จะเปิดเข้ามาที่ Google Slide ซึ่งใน Google Slide เนี่ยเราสามารถที่จะจัดการแก้ไขไฟล์ต่างๆนะคะ อย่างครูน้ำเนี่ยลองพิมพ์เว็บไซต์ของตัวเองเข้าไปนะคะ แก้ไขหน้าปกต่างๆ หรือถ้าเกิดใครมีภาพก็จะนำภาพเข้ามาด้วยก็ได้นะคะ หรืออาจจะแก้ไข composition ต่างๆ แต่ว่าในที่นี้เดี๋ยวครูน้ำให้ทุกคนลอง export ไฟล์ออกไปเป็นในรูปแบบ PowerPoint กันก่อน หรือ pptx นะคะ เพื่อที่เราจะลองนำไปใช้แก้ไขใน PowerPoint หรือจะแก้ไขใน Canva ก็ได้ วิธีการเซฟออกไปเป็นไฟล์ pptx หรือ PowerPoint เข้ามาที่ด้านซ้ายบนเข้าไปที่ไฟล์แล้วก็ดาวน์โหลดเลยค่ะ ก็จะมีนามสกุลไฟล์ให้เลือกเยอะมากมายเลย เลือกไปที่ pptx เลย หลังจากนั้นไฟล์ก็จะดาวน์โหลดลงมาไว้ในเครื่องเราแล้ว ทีนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะนำเข้าไปใช้หรือว่าแก้ไขงานใน Canva ทำได้ไหม แน่นอนค่ะ Canva เปิดรับเกือบทุกไฟล์นะคะ ในตอนนี้เดี๋ยวครูน้ำจะเข้าไปที่หน้า Home ของ Canva กันก่อน ในเมนูของ Your Design เนี่ยนะคะ เราจะเห็นปุ่ม Upload Add Media ตรงนี้เลยนะ ใช้สำหรับการอัปโหลดไฟล์ต่างๆ เข้ามาใช้งานทำงานต่อใน Canva ได้ หรือใครจะใช้วิธีการ drag and drop ก็ได้นะคะ คือลากแล้วก็วางลงมาเลยก็ได้นะ เขาก็จะอัปโหลดมาอยู่ที่หน้า Home แล้ว เราก็คลิกเปิดไฟล์ขึ้นมาเลย เราเห็นได้ว่า Gemini เองก็ใช้ฟอนต์ที่ค่อนข้าง standard นะคะ ซึ่ง Canva มีด้วยนะนะคะ อย่างอันเนี้ยฟอนต์ไม่เพี้ยนเลยนะ แล้วก็ Composition ก็ไม่ผิดเพี้ยนอีกเช่นเดียวกัน สามารถที่จะนำไฟล์ที่ generate จาก Gemini เนี่ยมาแก้ไขใน Canva ได้นะ อย่างเช่นอ่ะของคุณน้ำมีแบรนด์คิดเนี่ยก็อาจจะขอเติมโลโก้ นะคะสักนิดนึงหรือว่าปรับสีต่างๆจัด composition ค่ะตรงนี้สำคัญคุณน้ำก็จะจัด composition ประมาณนี้เพื่อให้ทุกคนได้เห็นไอเดียนะว่าถ้าเกิดเราจะนำไฟล์ PowerPoint นะคะหรือไฟล์ที่เราสร้างจาก AI มา edit ต่อเนี่ยทำได้ยังไงนะคะในที่นี้คุณน้ำก็จะปรับรูปภาพแล้วกันนะคะหัวข้อไหนรูปใช้ได้แล้วคุณน้ำก็ไม่ปรับแล้วกันนะคะก็อย่างอันนี้ hierarchy มันเป็นพื้นฐานงานออกแบบนะในเรื่องของการลำดับที่จะให้คนน่ะมองไปที่ไหนก่อนลองดูเป็นรูปภาพที่ใกล้เคียงกับเนื้อหาข้อนี้อะไรเงี้ยนะคะก็อาจจะลองดูเป็นแบบ headline news หรืออะไรเงี้ยลอง search ดูก็ได้ให้มันเกี่ยวข้องกับหัวข้อที่เราจะนำเสนออาจจะเป็นอันนี้ก็ได้โอเคแล้วก็อันอื่นๆนะที่เกี่ยวข้องกับ alignment เนี่ยก็เป็นในเรื่องของการจัดองค์ประกอบนะคะไม่ว่าจะเป็นชิดซ้ายชิดขวาจัดกลางเนี่ยเพื่อสร้างระบบระเบียบให้กับงานออกแบบให้คนอ่านงานออกแบบเนี่ยสามารถที่จะโฟกัสได้ง่ายเนาะอ่านได้ง่ายมากขึ้นด้วยตรงนี้เดี๋ยวคุณน้ำก็จะลองปรับแต่งภาพอาจจะไม่ได้ครบทุกหน้านะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลองไปใช้ Canva ai นะในการสร้าง presentation โดยใช้ prompt คล้ายๆกับ Gemini ด้วยนะอันนี้ก็ทำไปทำมาก็สนุกนะคะแต่งหน้าปกอีกสักเล็กน้อยนะคุณน้ำว่า AI ใน Gemini ถือว่าเขาทำมาได้แบบโอ้โหจะเรียกได้ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ว่าได้เลยนะคะที่เหลือก็คือตกแต่ง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองก็จะเห็นความสมบูรณ์แบบของงานแล้วประมาณนึงนะอันนี้คุณน้ำไม่ได้แต่งทุกหน้านะคะก็ทำให้เป็นตัวอย่างก่อนนะหลังจากนั้นก็ให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะคลิกไปที่ Animate ทางด้านบนเลยลองเลือก Animation สักหนึ่งตัวนะคะแล้วก็ให้แบบ Apply to all นะคะหลังจากนั้นกด Full Screen ลอง Present ดูค่ะเรียกได้ว่าการลำดับเนื้อหาแล้วก็เนื้อหาเนี่ยคุณทำให้ผ่านเลยนะซึ่งสามารถนำไปใช้ในการที่จะให้ผู้เรียนนะคะหรือว่าแจกผู้เรียนได้จริงๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะมาตรฐานมากๆเลยการมาตกแต่งใน Canva เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าข้อดีของ Canva หลักๆเลยก็คือเขาเป็นคลัง Element หรือองค์ประกอบนะคะมากกว่าร้อยล้านซอสนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะตกแต่ง Presentation ของเราเนี่ยได้แบบหลากหลายเยอะแยะมากมายหรือใครจะใช้ template ร่วมด้วยก็ได้แต่ว่าเรายังมี AI อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือของ Canva ตัวอัปเดตนั่นเองนะคะในการที่จะสร้างงานนำเสนอหรือว่า Presentation หรือจะ Export ออกไปเป็นไฟล์ PowerPoint ได้เช่นเดียวกันเพื่อให้เป็นทางเลือกเนาะให้เรามีทางเลือกมากกว่าหนึ่งทางในการที่จะใช้งานกันให้ทุกคนกลับมาที่หน้า Home นะคะเข้าไปที่ Canva AI เลยเดี๋ยวคุณน้ำจะ Copy prompt ของ Gemini นะคะเข้ามาใส่ด้วยนะแต่ว่ามันจะต้องปรับปรุงคำสั่งของ prompt บ้างเล็กน้อยนะเพราะว่า Canva เองเนี่ยเขามีฟิลเตอร์อยู่ทางด้านล่างอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะพยายามไม่ใส่อะไรที่มันซ้ำซ้อนกันด้านล่างนะคะก่อนจะใส่คำสั่ง prompt ให้เลือกไปที่ Design ก่อนนะคะแล้วเลือก Presentation เราก็จะใส่คำสั่ง prompt เข้าไปข้อความอะไรที่อ่าอย่างเช่นจำนวนหน้าหรืออะไรเงี้ยคุณน้ำก็จะลบออกไปเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเลือกในฟิลเตอร์ของ Canva นะคะด้านล่างค่ะให้ดูที่ด้านล่างเลยตรงในส่วนของ Audience นะคะเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเป็น Casual นะคะ Professional หรือว่าแนวสไตล์ที่เป็น Educational Casual ก็หมายถึงว่าเป็นสไตล์ที่แบบไม่เป็นทางการมากเท่าไหร่เขาก็จะปรับภาษาแล้วก็ดีไซน์ที่มันอาจจะดูเป็นลุคที่ดูส สบายๆ ถ้าเกิดใครอยากได้ลุคที่แบบดูมืออาชีพสุดๆ ก็ไปที่ professional เลย แล้วก็ให้มาเลือกในส่วนของสไตล์เลยนะคะ ถ้าเราไม่เลือกด้านล่างนะ เมื่อเรา enter ไปแล้วเนี่ย Canva ก็จะถามเราอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลือกตั้งแต่ด้านหน้าไปเลยดีที่สุดนะคะ ในที่นี้คุณน้ำจะเลือกเป็น minimal แล้วกันนะคะ แล้วก็ระบุจำนวนหน้านะคะ มาเลือกตรงนี้ได้นะคะ ว่าจะประมาณกี่หน้านะคุณน้ำเลยเลือก ห้าถึงสิบห้า หน้า ทีนี้ในเครื่องหมายบวกของ Canva เนี่ยจริงๆ Canva ในเวอร์ชันใหม่เนี่ยเขายังสามารถที่จะอัปโหลดในส่วนของข้อมูลให้เรา relate กับข้อมูลไหนเนี่ยเราสามารถที่จะอัปโหลดเข้าไปได้นะคะ หรือแม้แต่การ apply brand kit ถ้าเกิดเราสร้าง brand kit อยู่แล้วเนี่ยมี mood and tone ของสีอยู่แล้วจริงๆก็เลือกตรงนี้ก็ได้คุณน้ำจะระบุแค่นี้ก่อนนะคะ ให้ได้คำสั่งเดียวกันกับ Gemini หลังจากนั้นกด enter เลยค่ะ ของ Canva นะคะเขาจะ process มาค่อนข้างไว แล้วก็จะออกมาเป็น structure หรือว่าโครงสร้างของข้อมูลก่อน ให้เราลองดูในส่วนของโครงสร้างนะคะ เราสามารถที่จะลบบาง part ออกไปได้ หรือจะ add section นะคะ เพิ่มขึ้นมาอย่างเช่นคุณทำ add section แล้วบอกว่าให้มีตัวอย่างประกอบเรื่องของพื้นฐานการออกแบบอะไรประมาณนี้ลอง test ดูก็ได้ หลังจากนั้นก็กด generate design เลยค่ะ Canva ก็จะประมวลตามคำสั่งทั้งหมดออกมาเป็นงานดีไซน์ให้กับเรานะคะ เรียบร้อยแล้วจะมีตัวเลือกด้วยนะของ Canva ข้อดีเนี่ยก็คือเขาจะมี choice ให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเนื้อหาหรือในส่วนของดีไซน์นะคะ แต่ว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าการใช้ AI ในการดีไซน์เนี่ยโดยเฉพาะการใช้ของ Canva AI เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นดีไซน์ที่อาจจะค่อนข้างที่จะแบบเรียบง่าย เราก็สามารถที่จะไปแก้ไขเพิ่มเติมใน template ต่างๆ ได้นะคะ คุณน้ำก็จะเลือกเนื้อหานะ มันก็จะมีทั้งส่วนที่มันเป็นเนื้อหาภาษาไทย หรือบางอันอาจจะเป็นเนื้อหาภาษาอังกฤษ แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะคะ Canva เองมี translator เนาะในการแปลเอกสารอย่างรวดเร็วนะคะ ในการ translate ภาษาอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราชอบโครงสร้างเนื้อหาตรงไหนอันไหนเนี่ยนะคะ เราก็แค่เลือกอันนั้นมาใช้งานได้ เดี๋ยวคุณน้ำลองใส่คำสั่งให้แยกเป็นเทคนิคละหนึ่งหน้าดู เพราะว่าบางเทคนิคเนี่ยเขารวมกันอยู่ในหน้าเดียวนะ ก็ลอง enter ดูนะคะ แต่ว่าเท่าที่ออกมาเนี่ย ก็อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่นะคะ ต้องบอกว่าอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ในตามคำสั่ง prompt เราสักเท่าไหร่ ก็ถือว่าได้โครงสร้างของเนื้อหาหลักๆ เราสามารถที่จะเปลี่ยนในส่วนของ color นะคะ เป็นแบบ palette color ตรงนี้ได้ ถ้าเกิดใครไม่ได้มีไอเดียในเรื่องของสี หรือไม่ได้มีโทนสีของแบรนด์เนี่ยนะคะ ก็สามารถเลือกชุดสีตรงนี้ได้ ถ้าเกิดเรารู้สึกว่า เอ้ย โอเคแล้วแหละ เลือกเข้าไปที่ด้านขวาบนนะคะ use Canva Editor เลยนะคะ ให้เข้าสู่หน้าของการแก้ไขงานนะคะ ก็จะ process เข้ามาที่หน้านี้ หลังจากนั้นอย่างที่คุณน้ำทำนะ ก็จะจัด composition ของงานใหม่ AI draft ส่วนเรา craft อีกทีหนึ่ง <laughs> นะคะ ก็ปรับปรุงจัด composition เท่าที่ดูนะคะ เนื้อหาเขาก็จะมีความใกล้เคียงกันนะ แต่ว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่า Gemini เนี่ยในเรื่องของการ research ข้อมูลนะคะ อาจจะทำได้ค่อนข้างที่จะดีมาก ๆ เลย เพราะว่าฐานข้อมูลเขาคือ Google นั่นเองนะคะ แต่ว่าของ Canva เองนะคะ ก็จะมีในส่วนของ ChatGPT เข้ามาช่วยในการแบบ research นะคะ ค้นหาข้อมูล ถ้าเราอยากจะนำไฟล์นี้ที่อยู่ใน Canva เนี่ยออกไปเป็นไฟล์ PowerPoint วิธีการเข้ามาที่แชร์นะคะ แล้วกดดาวน์โหลดเลยค่ะ ก็จะมีไฟล์ type นะคะ ให้เราเนี่ยเลือกใช้งานนะ ให้เลือกเป็น pptx แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยนะคะ เราก็จะได้ไฟล์ PowerPoint ออกมาใช้งานอีกเช่นเดียวกัน หรือใครจะ present ผ่าน Canva เลย อันนี้ก็จะทำให้การ present ของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบ เพราะว่า Canva เองเนี่ยก็มีเครื่องมือที่เกี่ยวกับ Presentation อยากบอกว่าเยอะมากๆเลย แต่ใครอยากเรียนรู้ในส่วนของ Canva ai เพิ่มเติมเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะติดตามกันได้ใน ไลน์ at designmeee นะคะ เดี๋ยวคุณน้ำอาจจะมีโปรเจกต์ดีๆนะคะมาแชร์กันนะ ใครชอบคอนเทนต์ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ หรือว่าจะเลี้ยงชาไข่มุกแก้วเล็กๆให้กับคุณน้ำก็ได้นะคะ ก็สามารถที่จะสมัครผ่าน Membership ช่อง DesignMeee ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะ มาเปลี่ยนไอเดียเป็นดีไซน์และเพิ่มมูลค่าแบรนด์ได้ด้วยงานออกแบบกันกับ DesignMeee ค่ะ